เห็ดพี่น้อง ตอนมื้อซื้อมางามงาม ตื่นขึ้นมาบ่พอสองมื้อบานหมด สิปิ้งเห็ดเด้อพี่น้อง ปิ้งเห็ดป่น เบิ่งแหน่เห็ดเต็มถาดนี่ สิเหลือหลายปานใด เอาเข้าเตาอบ เอาเข้าเตาอบเอาจ้า บ่แม่นปิ้งดอก เข้าเตาอบเอามันหลาย เทิงพริก เทิงหอม เทิงเห็ด หั่นแล้วก็เอาเข้าอบ เข้าอบมันก็คือปิ้งบ้านเรานี่ล่ะ เห็ดแชมปิญองนี่มันก็ อั่น มาปิ้งแล้วมันก็คือเห็ดเฟืองบ้านเรา เห็ดฟางบ้านเรานี่ล่ะจ้า แหน่อบแล้ว อบแล้วมันก็ส่ำเราปิ้งนี่ล่ะ เดี๋ยวจะไปตำป่น ตำป่น อาหารฝรั่งก็สิเฮ็ดให้เพิ่น สิทอด อั่น สเต็ก สเต็กแกะ เนื้อแกะให้เพิ่น เดี๋ยวป่น ป่นเห็ดจั่งไปกินนำกันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปป่นก่อนเด้อ มันสิยาวโพด ผู้หนึ่งกินสเต็กแกะ ผู้หนึ่งกินสเต็กป่นลาวเด้อจ้า ของมักไผมักมันเนาะ ไผอยากหยังก็กินอันนั้นล่ะ แซ่บไผแซ่บมัน อันนี้สเต็กเนื้อแกะ ป่นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ป่นเห็ด ป่นเห็ดแชมปิญองนั่นล่ะ อบเอา อัน มันก็คือเห็ด อั่น เห็ดฟางบ้านเรานี่ล่ะ เห็ดเฟืองบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง รสชาติมันก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ อันนี้เห็ดเฟือง ป่นเห็ดเฟือง อันนี้ต้มซั่วไก่ ส้มผักพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน ส้มผักพี่น้อง ส้มผัก ส้มกะหล่ำใส่ต้นหอม เกลือก็ซื้อมาหลายก็เน่า กินบ่ทัน แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แซ่บคืออันป่นเห็ดเฟืองบ้านเฮานี่ล่ะ อบ ซื้อมามื้อแรกดอกงามงาม เอาใส่ไว้ในถุง ใส่ไว้ในถุงบ่ได้เปิดถุงออก ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าบานเพอเวอร์เพเว เฒ่าคือผู้กินนี่ล่ะ เห็ดมันบานเร็วเนาะ ต้มซั่วไก่พี่น้อง ผักแพรวก็ตายหมดแต่ว่าก็พอได้ใส่ดอก มันหนาว ซื้อพวงไข่มา ว่าสิหมกพวงไข่ยังบ่ทันหมกอยู่ ยามกินข้าวเนี่ยก็คิดฮอดหมู่พี่น้อง แต่ก่อนน่ะ ตั้งแต่โควิดบ่ทันระบาด วันหยุด วันเสาร์วันอาทิตย์นัดหมู่มากินข้าวนำกันแตกตุ้มตุ้มม่วน กินนำกันหลายหลายคนมันละแซ่บ เพราะตั้งแต่บักโควิดระบาดเนี่ย กินเฮือนไผเฮือนมัน เฮ็ดกินไผกินมัน กันเด้อพี่น้องเด้อ หวานเป็นลมขมเป็นยา กินเป็นยาแล้วกินเป็นลมแล้วเนี่ย อืม บ่ได้แช่น้ำเกลือซะมาขมคักค่ะ ว่าจะมากินกับ ลาบ ซื้อน้ำมา สิมาลาบ อืมขมคักขมแน่ เขาเจ้าว่าให้แช่น้ำเกลือซะก่อนจังกินมา จังบ่ขมแห้ง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนหมู่พวก ที่เขามากด ที่เขามาชม มากดไลค์กดแชร์มาเป็นเพื่อน มาซอยเป็นกำลังใจ ปีหน้ากลางปีก็สิผ่านนำหมู่เพิ่นบ่บุเนี่ย บ่ผ่านก็บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ ผ่านก็ดีเนาะ บ่ผ่านก็ เฮ็ดไปนี่ละ ได้ส่ำใดก็เอา ลางเทื่อพายายไปหาหมอหาหมอมันก็บ่มีเวลา ยามหมู่เพิ่นไลฟ์สด ก็บ่ได้ไปเฝ้าเพิ่นบ่ได้ไปเชียร์เพิ่น หมู่พวกก็เข้าใจแหน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่า เลี้ยงผู้เฒ่านำ ลางเทื่อก็ไปหาหมอ ไปหั้นไปนี่ หมู่ผู้ใดเพิ่นมาเบิ่ง ก็สิกดไปหาเพิ่นอยู่ดอกไปช้าแหน่อยู่แต่ว่าก็สิไปอยู่ อั่น ลางเทื่อก็นานแหน่เด้อจ้า หมู่เพิ่นไลฟ์สดก็บ่ได้ขึ้นไปเชียร์ไปแซวเพิ่นจัก ไปก็ไปแต่ละคราวไปแวะเพิ่น ถ้าช่วงยามมื้อเช้านี่มันยากไปเฮ็ด ไปเฮ็ดนำยาย พายายไปนั่นไปนี่ เฮ็ดอาหารเช้าให้ยาย แต่ว่าถ้าช่วงบ่ายบ่ออกไปข้างนอกนี่ก็อยู่บ้านอยู่ หมู่พวกผู้ใดเพิ่นขึ้นช่วงบ่ายก็ได้ไปซุมเพิ่นไปแซวเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็สิพยายาม พยายามไปยามหมู่อยู่ดอกจ้า หมู่ผู้ใดมา อั่น มายามก็สิพยายามไปกลับคืนไปยามคือกันนั่นล่ะ ลางเทื่อมันก็ จนลืมคาวเนาะ ก็อยากได้หลายหมู่อยากได้หลายคน เวียกเจ้าของก็มีแหน่ แล่นหน้าแล่นหลัง อยากออกไปถ่ายคลิปทางนอกแหน่ ช่วงนี้ก็ไปยาก อากาศบ่ดีมันเข้าหน้าหนาว บ่มีหม้องสิไปถ่ายมันฝนตก ฝนตกมันเปียกมันจืนพี่น้องจักสิไปถ่ายแถวใด ถ้าฝนบ่ตกมันแห้งจั่งซี้ก็ยังไคแหน่ ออกไปหั้นไปนี่ไปหา อั่น เลาะเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ ช่วงนี้อากาศบ่ดี ฝนรินฝนตก บ่แม่นหิมะตกเด้พี่น้อง หิมะบ่ทันได้ตกทางนี้ คันหิมะตกก็สิได้ไปถ่ายวิวหิมะแหน่แหม อันนี้หิมะมันหั้นบ่ตก